สิ้นสุดการรอคอยกันสักทีนะครับ กับภาคต่ออินุยาฉะ เรื่องยาชาฮิเมะ Princess Half Demon ฉายแล้ววันนี้ บอกเลยนะครับว่านี่เป็นการกลับมาที่ทำให้ผมตื่นเต้นจนแทบจะคลั่งอยู่แล้ว และคลิปนี้ผม Arnold Ne!! จะพาทุกคนมาดูการรีวิวอนิเมะเรื่อง Hanyo no Yashahime Princess Half Demon และก็จะมาสปอยตอนแรกของอนิเมะเรื่องนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูพร้อมๆผมกันเลยครับ บอกก่อนเลยนะครับว่าหลังจากที่ผมเนี่ยได้ดูอนิเมะเรื่องนี้ มันมีทั้งส่วนที่ผมชอบ และก็ส่วนที่ผมไม่ชอบครับ ผมขอพูดเรื่องที่ผมชอบก่อนกันละกันสำหรับเรื่องที่ผมชอบเนี่ยก็คือเรื่องของ fan service ครับ เรียกได้ว่าเหมือนปล่อยหมัดฮุกใส่ผมเข้าไปเต็มๆเลย จะบอกว่าใครที่เป็นแฟนคลับของอินุยาฉะมาก่อนเนี่ยจะต้องยิ้มจนแทบหุบไม่ได้แน่ๆเลย เพราะว่าผมเนี่ยยิ้มจนแก้มจะปริอยู่แล้ว เราเนี่ยครับจะได้เห็นทั้งตัวละครที่แฟนๆอย่างพวกเราคิดถึง ไม่ว่าจะเป็นตัวละครของคาโงเมะ ตัวละครของซังโกะ ตัวละครของชิปโป หรือว่าตัวละครของลิน ตัวละครของเซตโชมารุ คุณยายไคเอเดะ และก็ยังมีตัวละครที่ตายไปแล้ว อย่างเช่น ตัวละครของคิเคียว และโอนิงุโมะที่ตอนหลังก็กลายมาเป็นนาราคุ ไหนจะมีตัวละครของมิโรคุและก็อินุยาฉะอีก ผมเนี่ยยิ้มไม่หุบเลยครับ แต่ มีใครรู้สึกว่าลายเส้นมันแปลกๆหรือเปล่าครับ ใครทำอะไรกับหน้าของมิโรคุเนี่ย ดูครับดู ผมนี่อยากจะไปตีมือคนวาด ทำไมทำกับท่านนักบวชอย่างนี้ สำหรับตอนแรกนี้นะครับผมแอบรู้สึกว่าลายเส้นเนี่ยมันไม่ค่อย smooth สักเท่าไหร่ โดยตัวละครที่ผมคิดว่าได้รับผลกระทบมากที่สุดเนี่ย คงจะเป็นตัวของโคฮาคุครับ ทุกคนดูสิครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมหน้าเป็นอย่างนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเจอตัวละครตัวไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน แต่ทุกคนไม่ต้องกลัวไปนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยคิดว่าเราน่าจะได้เห็นตัวละครของโคฮาคุที่เป็นเด็กเนี่ยแค่ตอนแรกเท่านั้น เพราะหลังจากเนี้ยน่าจะเป็นตอนของโคฮาคุที่โตแล้ว เหมือนกับในบทวิเคราะห์ที่ผมเคยทำไว้ก่อนหน้านี้ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ปุ่มไอขวาด้านบน กดเข้าไปดูได้นะครับ เพราะว่าภาพจากตัวอย่างแรกเนี่ยนะครับ เป็นภาพที่มาจากตอนที่ 1 เกือบ 80% เลยก็ว่าได้ครับ อย่าลืมกดเข้าไปดูกันด้วยล่ะ Spoil Alert ครับผมสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูหรือว่ากลัวสปอยเนี่ยสามารถปิดคลิปไปได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าต่อจากนี้จะเป็นการสปอยตอนแรกของภาคต่ออินุยาฉะเรื่อง Hanyo no Yashahime Princess Half Demon เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปฟังสปอยพร้อมๆผมกันเลย เด็กสาวครึ่งอสูรชื่อฮิกุราชิโทวะ ถูกโชกุนโอกิกายาสึฮิรากิดันโจ และผู้ช่วยของเขาจับตัวไว้ โดยผู้ช่วยของโชกุนมีนามว่าโซเคียว ได้ถามถึงหนังสือวิชาสังคมศึกษาและประวัติศาสตร์ ที่โทวะพกติดตัวมาด้วย เพื่อไม่ให้อนาคตเปลี่ยนแปลงไป เธอจึงเลี่ยงที่จะไม่ตอบ หลังจากนั้นผู้ช่วยของโชกุนก็ได้ให้คนหยิบเบาะจักรยานเก่าๆเข้ามาทำให้โทวะ ตกตะลึงเป็นอย่างมาก เพราะว่าไม่ควรจะมีจักรยานมาอยู่ในยุคนี้ โดยโซเคียวได้เล่าเรื่องราวของมิโกะที่เดินทางมาจากดินแดนที่มีชื่อว่าโตเกียว มาทางบ่อกินกระดูกให้กับโทวะฟัง ซึ่งเธอคนนั้นก็คือ คังโงเมะ เป็นเวลาเกือบ 6 เดือนแล้วหลังจากที่คังโงเมะตัดสินใจย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ในยุคเซนโกคุ เวลาผ่านไปราวกับความฝัน ชีวิตอันแสนสงบสุขหลังจากการต่อสู้เพื่อแย่งชิงลูกแก้วสีวิญญาณได้จบลง ตัดภาพมาที่ชีวิตอันแสนสงบสุขของคังโงเมะ ซึ่งซังโกะและลูกแฝดของเธอ คินอู และเกียวกุโตะ ก็อยู่ที่นั่นด้วย ก็ยังมีลูกอีกคนหนึ่งของซังโกะนั่นก็คือฮิซุยที่ยังเป็น baby อยู่เลย น่ารักมากๆ แล้วก็มีปีศาจนกสี่ตา แอบมองพวกคังโงเมะอยู่ ต่อมาอินุยาฉะและก็มิโรคุก็ได้ไปตามหาสาเหตุของศพไร้หัว และก็ได้ไปเจอเข้ากับปีศาจกระบาลราก ที่ผมเคยเรียกว่าปีศาจลากหัวนั่นแหละครับ โดยปีศาจกระบาลราก เป็นปีศาจที่เคยถูกคีเคียวผนึกเอาไว้ ทั้งคู่สามารถกำจัดมันได้ แต่ก็ยังมีบางส่วนที่หนีไปได้ ชาวบ้านจึงพาไปที่สุสานที่เคยผนึกกระบาลรากเอาไว้ เมื่อทั้งคู่มาถึงสุสานที่เคยผนึกกระบาลรากเอาไว้ ก็ได้เจอเข้ากับลูกธนูของคีเคียว มิโรคุจึงแนะนำให้นำกลับไปให้คุณยายไคเดะ เพื่อคุณยายไคเดะจะรู้อะไรบ้าง ฟ้าเริ่มมืดลง โคฮาคุน้องชายของซังโกะก็ขี่คิราระออกตรวจ แล้วก็ได้มาพบเข้ากับศพไร้หัวเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นเซตโชมารู ก็มาถึงที่นี่พร้อมกับจาเคน แต่เซตโชมารูก็แค่มาหล่อๆ และหลังจากนั้นก็บินจากไป ถัดมาที่คุณยายไคเดะ คุณยายไคเดะบอกว่านี่ต้องเป็นลูกธนูของท่านพี่คีเคียวที่ใช้ผนึกกระบาลรากเอาไว้อย่างแน่นอน แต่มิโรคุสงสัยว่าทำไมถึงใช้ลูกธนูผนึกเอาไว้ ทำไมถึงไม่ใช้ธนูปราบมารเหมือนที่จัดการกับตัวอื่น แต่คุณยายไคเดะเองก็ไม่รู้เหตุผลเช่นเดียวกัน สิ่งเดียวที่คุณยายจำได้คือมันเป็นช่วงเดียวกันกับตอนที่ท่านพี่คีเคียวช่วยโอนิงุโมะแล้วกลายเป็นนาราคุในที่สุด ตัดภาพมาที่พวกของคังโงเมะ ตอนนี้ชิปโปกำลังเป็นพี่เลี้ยงให้กับคินอูแล้วก็เกียวคุโตะสองแฝดอยู่ ซึ่งซังโกะรู้สึกเป็นกังวลอยู่นิดหน่อย ที่บ้านหลังนี้มีลินอยู่ด้วย ก่อนที่เราจะได้เห็นว่าปีศาจกระบาลลากบุกมาถึงที่บ้านเพื่อตามหาตัวของคีเคียวแล้วก็ลูกแก้วสีวิญญาณ ซังโกะใช้กระดูกบินจัดการไปได้ ก่อนที่พวกของอินุยาฉะและก็มิโรคุจะมาถึง หลังจากนั้นเราจะได้เห็นว่าชิปโปแปลงร่างกายเป็นคังโงเมะก่อนที่จะถูกเคขัวตามเคยทำให้เราคิดถึงอนิเมะภาคเก่าๆมากๆเลย อินุยาฉะและคาโงเมะออกไปจัดการกับกระบาลราก แล้วมันก็ปรากฏตัวขึ้นทั่วทั้งหมู่บ้าน และในขณะเดียวกันนั้นเอง มิโรคุก็เกือบที่จะเสียท่าให้กับกระบาลรากแล้ว แต่แล้วโคฮาคุก็มาช่วยได้ทันเวลาพอดี โคฮาคุมาตามหาที่อยู่ของซังโกะเพื่อต้องการที่จะไปสมทบกับพวกของซังโกะ มิโรคุก็เลยบอกว่าน่าจะอยู่ที่บ้าน หลังจากนั้นเมื่อโคฮาคุมาถึงที่บ้านก็เห็นว่าทุกคนปลอดภัยดี และลินก็อยู่ในนั้นด้วย ที่บ้านหลังนี้ปลอดภัย เพราะว่ามีเซตโชมารุคอยป้องกันอยู่ แหม พอมีลินอยู่ในบ้านละคุ้มกันเลยนะ รู้เลยนะ หลังจากนั้น ซังโกะก็ส่งฮิซุยให้กับโคฮาคุไปดูแล ก่อนที่จะเปลี่ยนชุดเป็นนักล่าอสูรและขี่คิระระออกไปสมทบกับคนอื่นๆ คางโงเมะคิดได้ว่ากระบาลรากนั้นจ้องที่จะเล่นงานเธอเพราะคิดว่าเธอคือคีเคียว คางโงเมะจึงขอให้อินุยาฉะปล่อยเธอลง และอาสาไปเป็นเหยื่อล่อเพื่อล่อให้กระบาลรากนั้นออกมา หลังจากนั้นก็มีลูกธนูปราบมารลอยผ่านทั้งคู่ไป ใช่ นั่นคือลูกธนูของคีเคียวที่ยิงมาโดยคุณยายไคเดะ และลูกธนูก็ลอยไปปักอยู่บนพื้น เพื่อเป็นการล่อกระบาลรากออกมาเช่นเดียวกัน เพราะมันคือลูกธนูเดียวกันกับที่ใช้ผนึกกระบาลรากไว้เมื่อหลายปีก่อน โดยฝีมือของคีเคียว ต่อมาคางโงเมะก็สลัดตัวเองออกจากหลังของอินุยาฉะ ลงมาที่พื้นดิน กระบาลรากก็อ้าปากรอพร้อมที่จะกินคางโงเมะ แต่แล้วอินุยาฉะก็มาช่วยได้อย่างเฉียดฉิว เกือบไปแล้วไหมล่ะ และร่างหลักของกระบาลรากนั้นก็ได้เปิดเผยออกมา มันถามหาลูกแก้วสีวิญญาณ หลังจากนั้นอินุยาฉะก็ใช้พลังคลื่นจันเสี้ยวปรภพดูดกระบาลรากเข้าไป เหลือไว้แต่ซาก และคางโงเมะก็ทำการชำระล้างซากของกระบาลรากด้วยธนูของเธอ ทำให้พื้นดินถูกชำระล้างไปด้วย คางโงเมะบอกกับอินุยาฉะว่าเธอเชื่อใจอินุยาฉะนะ และอินุยาฉะก็ไม่จำเป็นจะต้องปิดบังอะไรเธอ เรื่องของคิเคียว หวานกันได้ไม่นาน ก่อนที่อินุยาฉะจะถูกคางโงเมะสั่งให้นั่งลงเดี๋ยวนี้ และแล้วมิโรคุกับซังโกะก็บอกว่าตัวเองจะกลับไปหาครอบครัวก็คือลูกๆของพวกเขานั่นเอง และตัดภาพมาที่คางโงเมะพูดว่าโชคชะตานำพาเราทั้งคู่ให้มาเจอกัน เราสามารถเอาชนะพรหมลิขิตของพวกเรา ที่เหลือก็แค่จะใช้ชีวิตโดยมีอินุยาฉะอยู่ข้างๆ พอพูดนี้นะ ผมเนี่ยเขินไส้บิดเลย ก่อนที่จะตัดภาพมาที่เศษซากของกบาลรากที่ยังหลงเหลืออยู่ ซึ่งมันยังไม่ตาย และมันก็ขยายกิ่งก้านสาขาไปทั่วต้นไม้แห่งกาลเวลา และทำการดูดกินพลังงานจากต้นไม้แห่งกาลเวลา และภาพก็ตัดกลับมาที่โทวะที่กำลังถูกถามเรื่องการมาถึงยุคนี้ได้ยังไง ก่อนที่เธอจะบอกให้ท่านโชกุนหนีไป เพราะเธอรับรู้ได้ถึงการมาถึงของเพื่อนของเธอและน้องสาวของเธอ นั่นก็คือโมโรฮะและก็เซซึนะ ก่อนจะทำการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ของเลขา ของท่านโชกุนนั่นก็คือโซเคียวว่าแท้จริงแล้ว โซเคียวก็คือปีศาจนกสี่ตาที่เคยแอบมองดูพวกของคางโงเมะ ก่อนที่มันจะบินหนีไป หลังจากนั้นโทวะก็เดินไปหาท่านโชกุนและบอกว่า เธอจะเอาเบาะจักรยาน กับหนังสือเล่มนี้ กลับไปด้วย จบตอนที่1แถมครับแถมแถม สำหรับอนิเมะเรื่อง Hanyo no Yashahime หรือว่า Princess Half Demon เนี่ย ปล่อยเพลงออกมาให้เราได้ฟังถึง2เพลงนะครับสำหรับเพลงเปิดเนี่ยมีชื่อว่า New Era จะเป็นไงไปฟังกันเลย และก็อีกเพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลงปิดชื่อว่าเพลงอูรุจะเป็นยังไง ไปฟังกันเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนจากกันไปผมฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผม Arnold Ne!! ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อน Thank you.